คืนที่ 3 นะครับ วันนี้ เปิด 23 องศา เปิดตอนนี้ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่ง นะฮะ จากการทดสอบ 2 วัน ที่แล้ว เปิด 4 ทุ่มครึ่งถึง 6 โมงเช้า วันแรก 25 องศา ใช้ไฟ 3 หน่วย วันที่ 2 24 องศา เปิดเวลาเท่ากัน ปิดเวลาเท่ากัน ใช้ไฟ 3 หน่วยเหมือนกัน อันนี้อยู่ในมุ้งแอร์ 6 ฟุตนะครับผม ก็จะประมาณนี้ เย็นครับ เย็นเลย รู้สึกเย็นมากตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะมาอัปเดตอีกที นี่เสียงคอมเพรสเซอร์ทำงาน เบา ตัวนี้เดินเบาครับ ตัดก็เบา 7,000 BTU นี่คอมกำลังเดินอยู่นี่ฮะ ตอนนี้คอมเดินอยู่ได้ยินเสียงไหมฮะ แทบจะไม่ได้ยินเลย โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้เช้า ลงคลิปเดี๋ยวอัปเดตว่าใช้ไฟกี่หน่วย นะครับผม กับ 23 องศานี้ โอเคนะครับ นี่มันต้องมีตะกร้ากันออกมาด้วย กันข้าง มันจะได้มีลมออกมาทำให้แอร์เย็น นี่นะฮะ อันนี้ต่อท่อเดียวนะครับผม แต่ ท่อยาวนิดนึงออกไปนอกห้องเลย ลมร้อน เมื่อวานไปจับดูแล้วร้อนมากตรงนั้น เย็นเจี๊ยบครับผม